ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรม ไดอารี่คู่หู กิจกรรมที่เข้ามาใหม่วันที่ เจ็ด นะครับแต่มาอัปเดตในวันที่ แปด มาแนะนำของรางวัลเราควรที่จะต้องแลกไหม และเราควรที่จะต้องแลกอะไรบ้าง และการผจญภัยให้ครบ แปดสิบ รอบ เราจะใช้เพชรเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นบีเทพบรณะชีวิตนิรันดร์ Ragnarok X Next Generation ก็มีโปรเช่นกัน ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก ROX แพ็คใหญ่ราคาสุดพิเศษ แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย และถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับกิจกรรมไดอารี่คู่หูผจญภัยนี้นะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยทอยเต๋าเพื่อให้เจ้าโพริงตัวนี้นะครับทำการเดินไปตกตรงช่องต่างๆ ตามหน้าที่ลูกเต๋าออก เดี๋ยวผมลองกดไปครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ปึ๊บ อันนี้ผมทอยได้ สอง ผมก็จะได้รับกล่องโอดีนสำหรับกล่องโอดีนที่ได้มานะครับเวลาเราเปิดใช้งานก็จะได้โอดีน Blessing เนี่ยแค่ สิบ เท่านั้นนะต่อหนึ่งกล่องเผื่อใครจะคิดว่าเป็นร้อยไม่ถึงขนาดนั้นนะครับโดยพื้นฐานนะครับของรางวัลตามช่องพวกนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด ห้า อย่าง มีองุ่นแครอทน้ำค้างแอปเปิลและก็กล่องโอดีนส่วนจำนวนที่เราจะได้รับเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับช่องนั้นๆถ้าช่องหลังๆหน่อยนะครับก็จะได้รับของรางวัลเยอะหน่อย และนอกเหนือจากของรางวัลพวกนี้แล้วนะครับก็ยังมีของรางวัลที่เราเริ่มรอบใหม่ ก็จะได้เป็นกล่องแบบนี้นะครับซึ่งในส่วนของกล่องนี้เวลาเราเปิดเนี่ยก็จะได้รับ แอปเปิล สี่ แครอท สี่ น้ำค้าง สอง องุ่น หนึ่ง จะไม่ได้รับของรางวัลตามที่เขาเขียนมาแบบนี้นะที่เราจะได้ทุกอย่างอย่างละ สี่ ชิ้น จะได้แค่เท่านี้เท่านั้นนะครับและในการทอยเต่าแต่ละครั้งนะครับก็จะใช้ สามพันหกร้อย คริสตัลส่วนถ้าเพื่อนๆมี วี ไอ พี นะครับการทอยเต่าก็จะถูกลงหน่อยแต่นอกเหนือการใช้เพชรแล้วนะครับเรายังสามารถใช้ตั๋วกาชาทอยได้ซึ่งตั๋วกาชานี้นะครับเราจะได้จากคานิวาแต่เราต้องเก็บ Active Point ให้ครบเพื่อเปิดกล่อง และเราก็จะได้รับตั๋วมาแบบนี้ ซึ่งวันหนึ่งอ่ะเราจะได้ทั้งหมดอยู่ เก้า ตั๋วด้วยกันนะครับ ตั๋ว เก้า ใบ กดเปิดไปก่อนแล้วกันนะครับให้หมด ก่อนหน้านี้ผมมี เก้า ใบใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็จะเป็น สิบแปด ใบแล้ว แล้วก็ในการที่เราทอยเต่าจนเริ่มรอบใหม่ได้นะครับ เขาก็จะนับจำนวนรอบที่เสร็จสิ้น เมื่อเราเล่นไปครบ สิบ รอบ ก็จะได้รับอัลบั้มสุ่มการ์ดเป็นการ์ดสีขาวหนึ่งใบ และถ้าเราสำเร็จจนถึง ยี่สิบ รอบนะครับ เราก็จะได้ costume หมวก หน้าตาของหมวก costume ผึ้งนะครับก็จะเป็นแบบนี้ และถ้าเราสำเร็จไปจนถึง สี่สิบ รอบเราก็จะรับกล่องเลือกเหรียญ ก็จะมีพวกเหรียญว่าเหรียญ เอ็ม วี พี เหรียญมินิ ซึ่งเราต้องการเหรียญแบบไหนเราก็เลือกแบบนั้นไปนะครับ ก็เราจะได้ทั้งหมดร้อยกล่องก็จะเป็นร้อยเหรียญด้วยกัน และถ้าเราสำเร็จไปจนถึง แปดสิบ รอบด้วยกันนะครับ ก็จะได้รับพาหนะผึ้งน้อย มีน้ำผึ้งหยดย้อยและก็ผึ้งบินบน speed ของพาหนะนี้นะครับจะอยู่ที่สี่และจำนวนคนที่ขี่ได้อยู่ที่หนึ่ง ซึ่งนอกเหนือจากรางวัลจำนวนรอบพวกนี้แล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าเราจะได้ผลไม้ต่างๆมา ซึ่งผลไม้ตรงนี้นะครับเราสามารถมาแลกของได้ ของรางวัลชิ้นแรกนะครับก็จะเป็น costume ผึ้ง costume ชุดผึ้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีปีกติดหลังด้วย อ่ะแล้วก็มีเหล็กในเนาะ และพุงจะยื่นหน่อยนะครับ ก็เหมือนชุดมาสคอต ในการแลก costume ผึ้งนะครับ ก็ต้องใช้แอปเปิล หนึ่งพันเก้าร้อย แครอท หนึ่งพัน พันหกร้อยห้าสิบ น้ำค้าง แปดร้อยแปดสิบ องุ่น สี่ร้อยยี่สิบ จำนวนครั้งที่แลกได้ก็จะแลกได้หนึ่งครั้งด้วยกัน ของรางวัลชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นของอัปเกรดเลเวลของอุปกรณ์ก็จะมีพวกของอัปเกรดเลเวลขั้นหนึ่งนะครับทั้งสามชิ้นนี้เราจะได้รับสองชิ้นด้วยกัน และก็ของอัปเกรดเลเวลขั้นสองนะครับก็จะได้รับหนึ่งชิ้นด้วยกันเลือกได้นะในส่วนนี้ฮะก็จะใช้ Apple สิบ แครอทแปด น้ำค้างห้า องุ่นสาม ของรางวัลชิ้นที่สามนะฮะก็จะเป็นกล่องเลือกทำออฟแมวมีทั้งของเมืองพายอนมอลอกอันนี้จะใช้ Apple หกสิบ แครอทหนึ่งร้อย น้ำค้างสี่สิบ องุ่นยี่สิบ ส่วนของรางวัลชิ้นที่สี่นะครับที่มีให้แลกก็จะเป็นกล่องอัปเกรดพวกโอริอีลูอันนี้จะใช้ Apple หกสิบ แครอทสี่สิบ น้ำค้างยี่สิบสี่ องุ่นสิบสาม และของรางวัลชิ้นที่ห้านะครับก็จะเป็นกล่องเลือกอาวุธเงาขั้นสูงเราสามารถเลือกได้นะครับเป็นพวกจารึกขั้นหนึ่งจารึกขั้นสองขยายขั้นหนึ่งขยายขั้นสองขั้นหน้าขั้นหนึ่งขั้นหน้าขั้นสองพิมพ์ลายขั้นหนึ่งขั้นสองนะครับในส่วนของกล่องนี้นะครับจะใช้ Apple สองร้อยยี่สิบ แครอทหนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำค้างหนึ่งร้อย องุ่นห้าสิบ ก็จะแลกได้ทั้งหมดจำนวนเก้าสิบเก้าครั้งด้วยกันส่วนถ้าถามว่ารางวัลไหนเนี่ยเราควรที่จะต้องแลกในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆเป็นสายสะสม costume หรือว่าอยากเป็นสายพัฒนาตัวละครให้เก่งมากขึ้นถ้าเป็นสาย costume เราก็ต้องแลก costume เก็บไว้เพราะว่า costume เนี่ยเขาไม่ได้มีมาบ่อยๆซึ่งถ้าเราพลาดแล้วนะครับก็อาจจะพลาดไปเลยและอย่างที่เห็นนะครับหน้าตาของ costume เนี่ยดูดีมากๆส่วนถ้าเราอยากพัฒนาตัวละครนะครับที่มีผลในระยะยาวนะแน่นอนก็จะเป็นแพ็กเกจเลือกอาวุธเงาขั้นสูงเพราะว่าการหาพวกจารึกขยายอะไรพวกนี้จะหายากมากมันจะได้เฉพาะบางกิจกรรมเท่านั้นยกตัวอย่างนะครับเราต้องไปลง เค วี เอ็ม หรือจะเป็นพวกล่าบอสณปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ได้ล่าบอสนะครับพวกบอส Abyss อุปกรณ์ในการอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็เลยไม่มีฉะนั้นนี่จะเป็นช่องทางที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยพัฒนาได้ดีมากๆแต่อย่างที่เห็นนะครับก็จะใช้ไอเทมในการแลกเนี่ยเยอะมากๆในส่วนของไอเทมเนี้ยเอาจริงๆไม่ใช่มีแค่เราจะได้จากการหมุนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเราจะได้จากการฆ่า monster ที่มีเลเวลมากกว่า ยี่สิบเอ็ด เขาก็จะสุ่ม drop ไอเทมแลกเปลี่ยนมาให้ได้เช่นกันนะครับแต่จะเป็นตอนช่วงที่เรามีโอดิน Blessing อยู่นะครับแต่โดยพื้นฐานแล้วนะครับจากที่ผมไปปลดโอดิน สองพันสองร้อยสี่สิบ ผมได้ไอเทมแลกเปลี่ยนเนี่ยมาเท่านี้แครอทสี่สิบ น้ำค้างสิบห้านะครับแอปเปิลยี่สิบห้าองุ่นได้มาเจ็ดอันนี้คือจาก สองพันสองร้อยสี่สิบ แต่ไอเทมแลกเปลี่ยนพวกนี้เราสามารถขายได้ที่ตลาดกลางได้ด้วยนะครับโดยปกติพื้นฐานถ้าเป็นไอเทมที่เราได้รับจากการผจญภัยเขาก็จะติดล็อกแบบนี้เราจะไม่สามารถขายได้ที่ตลาดกลางแต่ถ้าเป็นไอเทมที่เรา drop เองเราสามารถทำการขายได้ที่ตลาดกลางนะครับในส่วนของไอเทมพวกนี้นะครับจริงๆไม่ค่อยแนะนำให้ขายแนะนำให้เพื่อนๆไปซื้อมากกว่านะครับถ้าใครหาไม่เจอจะอยู่ที่ไอเทมเลือกในส่วนของเหรียญและอีเวนต์และก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเขาก็จะอยู่ข้างล่างแบบนี้ในส่วนนี้ไปซื้อหรือสั่งจองนะครับให้สูงสุดได้เลยนะ แล้วก็ซื้อเท่าที่จำนวนคริสตัลเรามี เพราะถ้าเราอยากให้ตัวละครเราโหดมากขึ้น เราต้องทำวิธีนี้นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถแลกกล่องเลือกแพ็คเลือกอาวุธเงาขั้นสูงได้ เพราะว่าถ้าเราจะไปฟาร์มเองหรือว่าเรามาหมุนเองเนี่ย กว่าที่เราจะเก็บสะสมได้ครบแลกสักหนึ่งครั้งก็ยากแล้ว ส่วนถ้าถามว่าซื้อมาเนี่ยราคาหนึ่งกล่องในการแลกเนี่ยจะใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมให้ดูราคาณปัจจุบันแล้วกันนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นอีก ดูในส่วนของราคา Apple ก่อนนะครับ ก็เป็นราคาที่เขาเพิ่งขายไปแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปด เพชรคูณสองร้อยยี่สิบ ก็จะเป็น สามหมื่นสามร้อยหกสิบ ส่วนแครอทจะใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ อัน ราคาที่เพิ่งขายไปณปัจจุบันนะครับ เอาราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เช่นกัน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะเป็น สองหมื่น สี่พันแปดร้อยสี่สิบ และหยดน้ำค้างจะใช้หนึ่งร้อยนะครับ ราคาที่ขายไปสูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ก็จะเป็น สองหมื่นหกพัน และองุ่นใช้ ห้าสิบ ราคาสูงสุดที่เพิ่งขายไปก็อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ คูณ ห้าสิบ ไปก็จะเป็น สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ และถ้าเอาไอเทมทั้งสี่มารวมกันก็จะเป็น หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อย อันนี้คือในการแลกตอนหนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับแต่เอาจริงๆ ถ้าพวกขยายมีขายนะครับ ถ้าเราไปซื้อเอง ต่อให้แม้เราซื้อราคาอันละ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ ราคาก็จะถูกกว่าครึ่งๆเลย แต่ของมันไม่มีขายนะปัจจุบันนะครับ ของมันขาดตลาด ถ้าเราอยากโหดได้ไว เราก็ต้องซื้อของแพงกว่าครึ่งหนึ่งอย่างนี้นี่แหละ ส่วนถ้าเป็นชุดคอสตูมผึ้ง ถ้าราคาวัตถุดิบเท่าก่อนหน้านี้ โดยรวมแล้วนะครับ ก็จะใช้ เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ก็ถึงแม้ว่าเราจะมีคิดตั้นถึงก็ใช่ว่าเราจะสามารถจองไอเทมแลกเปลี่ยนพวกนี้ได้จนครบจนสามารถแลกได้ เหมือนกิจกรรมนี้เขาทำมาเพื่อให้เราหมุนอย่างเดียวอะ <laughs> ฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะมาลองหมุนดูกันสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ กดไปนะครับว่าหมุนกี่รอบเราถึงจะสามารถสำเร็จรอบหนึ่ง อันนี้กดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ได้หนึ่งแต้มครั้งที่สองนะครับผม ได้รับสามแต้มนะครับ ต่อมานะครับ ครั้งที่สามนะครับ อันนี้ได้หนึ่ง โอเคนะครับ ได้กล่องโอดินมาอยู่ ครั้งที่สี่นะครับ ได้รับอีกหนึ่ง ครั้งที่ห้านะครับ อันนี้ได้รับหกแต้มเลยนะ ครั้งที่หกได้กี่แต้ม ได้สี่แต้มนะครับ เดินหน้าสี่ช่อง บึ๋ง ครั้งที่เจ็ด อันนี้ได้รับหกนะครับ หกแต้ม ก็สำเร็จไปแล้วนะครับ หนึ่งรอบด้วยกัน จากที่กดไปเจ็ดครั้ง ต่อมารอบถัดมาครับ มาถึงก็ได้หกเลยนะฮะ ชึบ ได้กล่องโอดีนะครับ สี่แต้ม อ่ะ ได้โอดีนอีกสองกล่อง กดไปอีก ครั้งที่สาม แล้วก็ครั้งที่สี่นะครับ ครั้งที่สี่ได้ห้าแต้ม ครั้งที่ห้าครับผม แล้วก็ครั้งที่หกสำเร็จแล้วหนึ่งรอบ รอบแรกเรากดไปเจ็ดครั้ง รอบสองนะครับเรากดไปหกครั้ง และรอบที่สามล่ะ ลองกดดูอีกสักรอบหนึ่ง สามแต้มนะครับ หนึ่งครั้ง สองครั้งนะครับ สามครั้ง จึ๊บ สี่ครั้ง ห้าครั้ง หกครั้งครับผม ลองดู ถึงไหม อ่ะ ไม่ถึงนะครับ รอบที่เจ็ด เจ็ดครั้ง <laughs> รอบที่เจ็ดอะไรเจ็ดครั้ง ครั้งที่เจ็ด โอเค ก็สำเร็จเสร็จสิ้นหนึ่งรอบด้วยกัน จริงๆก็ลองทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ กับ ไอ ดี เด็ก โดยพื้นฐานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะเราจะกดอยู่ที่ หกถึงแปด ครั้งต่อหนึ่งรอบ แต่มันก็จะมีบางรอบนะครับ อาจจะเกลือแบบสุดๆ เราอาจจะได้จำนวนเลขน้อยหลายครั้งติดต่อกัน ก็มีอาจจะไปจนถึงการกดถึง สิบ ครั้งก็ได้ แต่อย่างที่เกิดนะครับ ส่วนใหญ่โดยพื้นฐานก็จะอยู่ที่ หกถึงแปด ครั้งต่อการสำเร็จหนึ่งรอบ และก็ในกรณีที่เราจะกดแบบเพียวๆนะครับ โดยใช้เพชรเราจะไม่ได้ใช้ตั๋วเลยเนี่ย จะกดถึง แปดสิบ รอบ ผมก็จะทำการคูณแบบเลขตรงๆเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็น วี ไอ พี การกดหนึ่งครั้งจะใช้ สองพันแปดร้อยแปดสิบ คิตตัน สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ คูณหก ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ และถ้าเราเอาไปคูณ แปดสิบ ก็จะใช้ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อย ส่วนถ้าเพื่อนๆไม่ใช่ วี ไอ พี การกดหนึ่งครั้งจะใช้ สามพันหกร้อย คิตตัน ก็เอาไปคูณหกก่อนนะครับ แล้วก็คูณ แปดสิบ ก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน คิตตัน แต่อย่างที่เกิดนะครับว่ามัน หกถึงแปด ก็อาจจะสูงมากกว่านี้ขึ้นไปอีก และถ้าไม่มี วี ไอ พี การจะกดให้ครบจนได้ผ่านนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างสิ้นเปลืองอย่างมากเลยนะครับ <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าการกด แปดสิบ ครั้งแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ไอเทมแลกเปลี่ยนเนี่ยเยอะมากๆ แต่ในส่วนของจำนวนของไอเทมแลกเปลี่ยน ผมไม่ได้นับคำนวณมาให้ดูนะครับ ยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับในส่วนนี้ ฉะนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วกันนะครับสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ มาแนะนำกิจกรรมไดอารี่คู่หูผจญภัย ว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไงนะครับ และเราควรที่ต้องแลกอะไรดี และก็การกดจนได้สัตว์ขี่เนี่ยใช้คิดตันเท่าไหร่ ก็หวังว่าจะช่วยในการตัดสินใจของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับกับ Ragnarok X Next Generation ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ และถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ไปละครับ